ตกเป็นข่าวฮอตร้อนฉ่าไม่เว้นวันเลยนะคะ สาว Chompoo Araya ที่ล่าสุดก็มีภาพจุกหลุดกลางคอนเสิร์ตสามหนุ่มสามไมค์ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าภาพที่เห็นไม่ใช่จุกโผล่อย่างที่ใครๆเข้าใจ เพราะเธอใช้สติกเกอร์ save มาอย่างดีแล้ว และก็ไม่เคยคิดฟ้องร้องเอาเรื่องที่หนังสือบันเทิงชื่อดังนำมา retouch เติมสีสันให้ดูเหมือนจุกโผล่ด้วยค่ะ
ก็เป็นอุบัติเหตุอะค่ะพี่ก็ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่เราก็ save แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์แล้ว คือจริงๆมันเป็นเป็นสติ๊กเกอร์สีอะไร สีก็ค่อนข้างจะขาวกว่าตัวเราด้วยค่ะ ไม่น่า
แต่ผ้าเป็นสีน้ำตาลล่ะชม
เออไม่รู้เหมือนกัน ซีเรียสไหมก็ก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะแต่ก็เป็นมันก็ชมก็โดนอะไรมาเยอะแล้ว <laughs> บางทีเราก็เซ็งเหมือนกัน เพราะว่าเรา อยากให้คนไปดูโชว์อยากให้สนุกอะไรเงี้ยชมเองก็เต็มที่ชมก็ไม่ใช่คนที่แบบเก่งเรื่องโชว์เรื่อง performance เรื่องอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ตั้งใจอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบอยากให้ดูโชว์สนุกสนุกกันอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่ามาโฟกัสอะไรตรงนี้มาก แต่ก็เราก็เข้าใจเราอยู่วงการนะมันก็เจออะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจ
ยืนยันว่าไม่ไม่ฟ้องไม่เอาเรื่อง
คงไม่เอาอะค่ะ
ขึ้นมาชม
มากขึ้นไหม
ก็ระวังค่ะ ก็ปกติก็ระวังอยู่แล้ว แต่ก็คงระวังยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เรียนรู้อะค่ะทำไปเรียนรู้ไป
ส่วนกรณีที่มีหมอดูมา confirm ว่าหลังจากที่สาวชมพู่ย้ายค่ายเนี่ยจะโด่งดังได้เพียงแค่สองปีนะครับหลังจากนั้นดวงของงานจะไม่รุ่งซึ่งเจ้าตัวบอกไม่สนคำทำนายครับแต่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ก็มีหลายกระแสค่ะ บางกระแสก็บอกว่าจะรุ่งแป๊บเดียว บางกระแสก็ บางกระแสก็บอกว่าจะรุ่งอะไรเงี้ย ก็ก็น้อมก็รับฟังค่ะ ก็ดีค่ะ มีคนมาดูหมอให้ฟรีเพราะปกติค่าตัวหมอดูแพง ก็อะไรที่ดีๆมันก็เป็นกำลังใจค่ะ แต่ส่วนที่ถ้าเขาทักว่าจะเกิดอะไรที่มันอาจจะไม่พึงประสงค์อะไรเงี้ยเราก็เราก็ถือว่าเราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทกันละกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็รับฟังแล้วก็เออ เราก็คง ก็คงต้องตั้งใจทำงานเพราะว่ามันเราควบคุมปัจจัยอื่นไม่ได้อะเราเราทำได้อย่างเดียวก็คือรักษาคุณภาพงานเราทำตัวให้น่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อตรงต่อเวลามีวินัยอะไรเงี้ยชมว่าคือชมทำได้ดีแค่นี้แหละนอกเหนือจากนั้นมันเป็นมันเป็นเรื่องอื่นแล้วเป็นบุญภาวาสนาส่งแล้วพี่มัน
เรื่องความรักในตอนนี้นะคะ สาวชมพู่เธอยอมรับว่ามีหนุ่มๆมาขายขนมจีบอยู่เหมือนกัน แต่ถ้ามีแล้วไม่ดีก็ขออยู่คนเดียวอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
หัวใจเหรอคะเหมือนเดิมค่ะชิลค่ะ ตอนนี้ปีนี้ก็มีผ่านมาผ่านไปพี่ แต่ก็ ไม่รู้สิคือ เราตอนนี้เราโฟกัสอันเนี้ย แล้วก็ถ้าคนที่เขาไม่เข้าใจอ่ะเขาก็จะเขาก็จะจากไป อะไรเงี้ยเพราะส่วนมากแต่ละคนเขามาเขาก็ มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ อยากจะอะไรเงี้ยเร็วๆ
แสดงว่ายังไม่มีใครถูกใจเลยใช่ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นประมาณนั้นด้วยนะ
ถึงอยู่คนเดียวจะเปลี่ยวหัวใจก็ดีกว่าเจอผู้ชายที่ไม่ดีจริงไหมล่ะครับ สาวชมพู่